ก็สวัสดีนะครับ ยามเช้านะครับเพื่อนๆครับไซล่าครับวันนี้ครับเรามาหายิงปลานะครับแถวข้างกระชังครับวันนี้ ยิงปลาทับทิม เพราะเจ้าของกระชังบอกมันมีหลายตัวมาครับ มันขึ้นมากินอาหาร เดี๋ยวไงรอติดตามชมผลงานนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ นะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆกันครับ นี่ครับกระชังปลา เจ้าของกระชังบอกว่าปลามันจะขึ้นแถวข้างๆเนี่ยครับ นะครับ แถวข้างเนี่ยเลาะริม แต่ลองติดตามชมผลงานเลยนะครับ ครับ ไม่โดน ทิมนะครับพี่น้องไม่โดน ว่ายมาลึกจัดเลย เมื่อวานมันลอยให้ชัดให้ชัดนี่เมื่อวานอะ ฮะ เนี่ย ลอยเลยครับผม หนึ่ง หืม หนึ่งแต้มครับวันนี้แต้มแรก
ไม่รอดด้วยอะไร
ครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้ตัวใหญ่ขึ้นมาตัวเบลอเลย
นะ
ตัวใหญ่ขึ้นมา
มือขึ้นมาแล้ว
เมื่อกี้ จริงครับ นี่ใส่กำลังทอดเลย
ไม่ต้องไปหากินไกลว่าแถวกระชัง
<laughs> นี่ครับปลาพิมพ์จริงจังเลย เยอะมาก แต้มแรกของวันนี้นะครับ ไม่โดน อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรกันละ
แล้วมึงทิ่มเลยอย่างเงี้ยนะ
ไม่โดนว่ะ
โอ้
ตัวน้อยจัดเลยนะ ตัวโคตรน้อยอ่ะ อืม ไม่โดนนะ นี่นะครับมาซ้ำหมายเดิมครับวันนี้ครับยิงไปแล้วนะครับตัวแรก ให้ดูตัวปลานะฮะ ยิงไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ กดถ่ายไม่ทัน พอดีฝนตกด้วยครับ นี่นะครับ ปลานิลนะครับไซส์สวยๆครับ ดูนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยครับอันนี้ แต้มแรกครับ อุ้ย ไม่โดนนะครับท่านผู้ชม เฉียดเกล็ดมานะฮะ เกล็ดกระจายเลยปลานิล เป็นปลาครับนะครับปลาทับทิม ขัดขึ้นปืนก่อนนะครับ มันลอยลึกมากครับปลาทับทิม โอกาสยิงยากมากครับ ไม่โดนนะครับเนี่ยใหญ่มาก ครับก็สรุปผลงานที่ได้วันนี้ครับจำนวนสองแต้มครับวันนี้ แต้มแรกครับทิมแต้มที่สองปลานิลครับ แต้มแรกนั้นผมขายไปแล้วครับเดี๋ยวแต้มที่สองจะเอาไปแจกเขา นะครับ ติดตามชมเลยครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับปลานิล เราก็เอาไปให้เขานะครับ สวยๆ กล้อง เอาเปล่า ให้เอา เอาไปกิน แป๊บแป๊บทะลุทะลุกัน ชัวร์ชัวร์ หนึ่งสองสาม